คนขับรถหรูเขาไปเจิมรถวัดไหนกันเหรอครับแคล้วคลาดตลอด แคล้วคลาดหาอะไรกูเห็นเฮลิคอปเตอร์ยังตกได้เลยหรูกว่ารถเบนซ์อีกมึงมีเปล่าเฮลิคอปเตอร์กูเห็นบางคนมีรถหรูยังไม่มีเฮลิคอปเตอร์เลยมึงจะเจิมดีแค่ไหนมันก็ตกได้มันก็พังได้มันก็ชนได้มึงเคยเห็นเหรอรถเบนซ์รถรอดทุกคันเหรอกูเห็นรถเบนซ์ชนก็มีเยอะแยะ ยับกลางถนนก็มี แหมรถหรูไปเจิมที่ไหนรอดทุกคันรอดหาอะไรอ่ะโบราณห้ามเข้าบ้านหลัง6 โมงเย็นจริงไหมครับไม่งั้นจะเจอเรื่องไม่ดีอ่ะแล้วถ้ามึงเลิกงานตอน2 ทุ่มอ่ะมึงจะเข้ายังไงกูตอบมึงตอบกูสิ นอนนอกบ้านเหรอกางเต็นท์นอนเหรออ่ะมึงตอบกูหน่อยถ้ามึงเลิกงานทุ่มหนึ่งอ่ะกลับถึงบ้าน2 ทุ่มแต่กับโบราณบอกมึงว่าห้ามกลับบ้านห้ามเข้าบ้านหลัง6 โมงเย็นแล้วมึงจะทำยังไงมึงจะเข้าบ้านยังไงกูถามแค่เนี้ย ถ้ามึงเชื่อมันกูก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วไม่รู้จะบอกยังไงแล้วแล้วแต่มึงเถอะมึงจะนอนนอกบ้านมึงจะไปเช่าโรงแรมนอนก็เรื่องของมึงเถอะ เอาที่มึงสะดวกคำถามดีๆถามไม่ได้นะมึงถามแต่คำถามปัญญาอ่อน อาจารย์ด่าผมแต่ผมไม่ค่อยรู้สึกแล้วถ้าเป็นทางธรรมผมถึงขั้นไหนแล้วครับไม่มีขั้นไหนเท่านั้นฮะ ถ้ามึงยังทำสันดานป่วนอย่างนี้อยู่มึงไม่ถึงขั้นไหนหรอก